จัดระเบียบกระทรวงกลาโหม
ครับ
เนี่ยเป็นหัวใจของอำนาจของรัฐมนตรีด้วยซ้ำว่าฝ่ายการเมืองถ้าไม่สามารถเข้าไปมีอำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายได้อย่างคุณสุทินเป็นรัฐมนตรีจากฝ่ายการเมืองนี้ก็แค่หนึ่งเสียงนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ไม่มีรัฐมนตรีช่วยด้วยเนี่ยนะครับก็เหมือนกับเป็นเสียงข้างน้อยเวลาจะแต่งตั้งโยกย้ายคนที่เราอยากจะให้เข้ามาทำงานเพื่อตอบสนองนโยบายก็ไม่มีอำนาจแต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีนโยบายที่รัฐบาลจะเข้าไปแตะเข้าไปแก้เรื่องนี้ทั้งๆที่การแก้กฎหมายนี่นะพูดตรงไปตรงมาเป็นผลมาจากการรัฐประหารปีสี่เก้าด้วยซ้ำ
ครับ เรามอง เรามองเรื่องนี้เป็นทั้งบวกและลบ ทุกกระทรวงอะ ถ้าให้ฝ่ายการเมืองมีอำนาจย้าย ได้ตามใจ เขาก็บอกว่าแย่ ไม่ควร ฝ่ายการเมืองไม่ควรแม้แต่รัฐธรรมนูญก็ยังเขียนเลยฝ่ายการเมืองจะไปโยกย้ายเลื่อนรถปลดย้ายนี่ผิดรัฐธรรมนูญเพราะนั้นนี่ เราเองก็ไม่ประสงค์ที่จะไป แทรกแซงหรือยุ่มย่ามมากหรอก แต่ว่าก็ถ้าไม่ได้เลยก็ไม่ได้ ก็เอาซะพองาม เพราะนั้นนี่เรื่องโดยเฉพาะเรื่องกองทัพเรื่องความมั่นคงนี่ฝ่ายการเมือง ไม่รู้มากหรอกเรื่องยุทธการผมไม่รู้ด้วยเพราะนั้นการโยกย้ายการวางกำลังพลกำลังคนนี่เราก็ต้องยอมรับว่าให้เขาคุยกันเอง
ต้องเคารพเขา
คิดกันเอง
ในการตัดสินใจ
คิดกันเองเราไปแตะเสียพองามไม่ต้องมาก ถามว่าเรื่องนี้ผมกำลังจะบอกว่าไม่แก้เลยใช่ไหมก็คงต้องมีการทบทวนกันบ้างเอาซะพองามอ่ะ ผมก็ไม่เจตนาจะมา แทรกแซงมากหรอก แล้วก็คุณก็ไม่ต้องได้ทำตามใจตัวเองจน ไม่เกิดความเป็นธรรม ไปรุ่นไปเหล่ามากจนไม่เกิดความเป็นธรรมก็ไม่ได้
แสดงว่าอาจจะใช้วิธีการพูดคุย
พูดวิธีการทางการปกครองทางการบริหาร ใช้วิธีการบริหาร
แต่จะไปแก้สัดส่วนของเจ็ดเสือกลาโหมตามกฎหมายเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้วิธีนั้น
ผมจะยังไม่ใช้ผมจะลองใช้วิธีการทางบริหารก่อน
ยังไม่ใช้ เพราะว่าเอาจริงๆถ้าสมมติว่าผมก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศเวลาเขาคุยกันเจ็ดเสือกลาโหมปิดห้องแล้วออกมามีอ่ะแต่งตั้งโยกย้ายตามนี้เนี่ยมันถึงขั้นแบบยกมือโหวต <laughs> เสียงข้างมากขนาดนั้นเลยไหมหรือว่าสุดท้ายแล้วมันการพูดคุยประนีประนอมกันอ่ะนี่
ครับ
คนที่กองทัพอยากจะให้ขึ้นฝ่ายการเมืองอยากจะให้ขึ้นอาจจะเป็นบรรยากาศแบบนั้นมากกว่าใช่ไหม
ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันกับคุณวรวิทย์
ยังไม่ได้เริ่มนะ
ยังไม่เริ่ม
เออ
แต่ผมคิดว่า ถ้าคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมันคุยได้อยู่แล้ว คุยได้อยู่แล้ว ผมยังคิดว่าเอาละ คุณมีอำนาจก็จริงผมมีสองเสียงก็จริงในเนี่ยแต่ว่า
ตอนนี้มีเสียงเดียวด้วย
ตอนนี้มีเสียงเดียวด้วยแต่ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมว่าเหตุผลเอาเหตุผลคุยได้
แต่พอจะพูดเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายอ้าวคนรอบข้างก็สอดรับกับพี่น้องสามปอเอาอีกแล้ว
อืม
แล้วมันจะหลุดพ้นจากวงจรอำนาจเครือข่ายอำนาจเดิมได้ยังไงครับคุณสุทินครับ
อันนี้คนพูดและคิดกันมากนะว่าสามปอแม้แต่คนมาอยู่ใกล้ผมก็สามปอคนของปอนั่นปอนี่
น้องรัก
น้องรักของปอนั่นปอนี่แต่มาอยู่ด้วยกันแล้วนี่ผมเปิดอกคุยกันผมไม่เห็นหนักใจ ผมว่าปอเหล่านั้นท่านก็อยากพักผ่อน ด้วยซ้ำไป แต่เอาเถอะ พักผ่อนไม่พักผ่อนนี่เป็นความเชื่อเราแต่ว่าพอถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยผมว่าเหตุผลที่จะต้องอธิบายกันแล้วจุดไหนที่เราต้องยืนจุดไหนที่เราต้อง รักษาผลประโยชน์คุ้มครอง กำลังพลให้เขาได้รับความเป็นธรรมเนี่ย ผมว่าเราต้องทำ
เราก็มีหลักของเรา
เราก็ต้องมีหลักของเรา
มันมันอาจจะห้ามไม่ได้ในแง่ความเคารพนับถืออดีตผู้บังคับบัญชาหรือถ้าเขาจะไปพูดคุยให้คำปรึกษาแต่ถ้าถึงจุดที่มันจะต้องชี้เป็นชี้ตายที่จะต้องตัดสินใจ
ใช่ใช่ ครับ ครับ ครับเราก็ต้องใช้ สถานะนี้
จะมีอิทธิพลอะไรมาจากข้างนอกอะไรเนี่ยไม่ได้แล้วตอนนั้นมันเดิมพันชีวิตเราด้วย
เราก็ไม่รับฟัง หนึ่งเดิมพันชีวิตเราเราเข้ามาเรามาทำเสียเราก็ไม่อยากทำ เราก็ต้องบอกเขาโดยตรงว่าที่ผมต้องคุยด้วยไม่ใช่ผลประโยชน์ผมนะ ไม่ใช่มาผมจะต้องย้ายคนของผมนะแต่ผมต้องดูแลและให้ความเป็นธรรมกับกำลังพลของท่านทั้งกองทัพอะ ถ้าเกิดท่านมาเอาเฉพาะสามปงสามปอแล้วคนอื่นคนอื่นรุ่นอื่นนั่นเขาตายสิ ทำงั้นได้ไง
ครับ
ถูกไหมอันนี้ก็ต้องคุยกันผมเชื่อว่าคุยได้